ตอนการร้อยด้ายนะครับเราจะมาดูขั้นตอน ทั้งหมดกันนะครับ เราต้องเปิดฝา ให้ครบเลย เราจะมาร้อยตัวตะขอก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เริ่มตีเกลียวนะครับ เข้าชิงเหมือนเดิมนะครับ เข้าข้างหลังนี้นะครับ ตัวนี้จะเข้าตะขอนะครับ อันนี้ตะขอบนเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นตะขอล่างนะครับ เข้าชิงเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้นะครับเราจะมาเข้าตะขอ ร้อยได้ตรงด้ายเข็มนะครับ แล้วก็เราจะต้องมาดูนะครับตัวเข็มจักรโพ้งนะครับ เข็มจักรโพ้งเนี่ยเราจะใช้เป็น รหัส DC คูณ27 หรือคูณ1ก็ได้นะครับ แต่เบอร์เข็มก็ต้องดูตามจักรเอา นะครับ ด้านเว้านะครับด้านเว้าของเข็มจะต้องอยู่ด้านหลังเท่านั้นนะครับ แบบนี้แล้วก็ร้อยจากหน้าไปหลัง ตามนี้ แล้วก็เรามาดูกันว่าจะใช้งานออกมาเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจักรโพ้ง3เส้นเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าจักรโพ้งหรือว่าพันริมแบบ3เส้นด้ายนะครับมาดูกัน อันนี้คือฝีเข็มแบบ3เส้นนะครับ ขอดูอีกด้านด้วยครับ เป็นแบบนี้ นะครับซึ่งระยะของตรงนี้นะครับจะสามารถปรับได้นะครับจะอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่4มิลนะครับแล้วก็จะต่ำสุดประมาณสักถ้าใช้จริงๆก็สักประมาณ 1.5 นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ตามการใช้งานด้วยครับ